Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม สวิฟท์ คอนโด สวิฟท์ คอนโด ตอบโจทย์อย่างเต็มที่ด้วยการออกแบบที่เน้นความเรียบอย่างมีศิลปะ ผสมผสานความเป็นระเบียบการจัดพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัว และยังคำนึงถึงการออกแบบพื้นที่ว่างจัด space อย่างเหมาะสม เลือกใช้สีในการออกแบบภายใน ด้วยโทนสีที่เป็นกลางอุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดพื้นที่ห้อง ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม สวิฟท์ คอนโด โดยเริ่มจากเมกา บางนา ขับมุ่งหน้าตรงไปยังทางคู่ขนานถนนบางนา ตราดประมาณ สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเอแบค ขับตรงตามทางไปประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงตามทางไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.